สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการถักใบไม้ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักไปพร้อมกันเลยค่ะ ไหมพรมสีไพรนะคะ สีเขียวนะคะ เข็มทองสองหัวนะคะ เบอร์สามทับศูนย์กับสี่ทับศูนย์ วันนี้จะถักด้านเบอร์สามทับศูนย์นะคะ มีเข็มเก็บปลายไหมนะคะ แล้วก็มีกรรไกรค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือถักไปพร้อมกันเลยนะคะ ขึ้นโซ่ไปทั้งหมดจำนวนสิบโซ่นะคะ ล็อกไหมค่ะ โซ่สิบนะคะ โซ่สิบนะคะ แล้วก็ถัก X ค่ะ ถัก single crochet นะคะ หลักถัดไปนะคะ ถัก T ค่ะ Half Double Crochet นะคะ หลักถัดไปนะคะ ถัก F นะคะ Double Crochet F ครั้งที่สองนะคะ F ครั้งที่สาม ถัก F ครั้งที่สี่ ถัก F ครั้งที่ห้านะคะ หลักถัดไปนะคะ ถัก T ค่ะ ในหลักถัดไป หลักสุดท้ายนะคะ ถัก X ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะขึ้นโซ่ไปสิบนะคะ ถัก X ในหลัก ในหลักที่สองที่วนกลับ แล้วก็ถัก T หนึ่งครั้ง ถัก F ทั้งหมดห้าครั้งนะคะ จากนั้นถัก T แล้วก็ถัก X ค่ะ เราจะถัก X ซ้ำลงไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่หลักเดิม จากนั้นเราจะวนงานกลับค่ะ ถัก X แล้วนะคะ ต่อไปถัก T ค่ะ ขึ้นมามีสามเรารวบหมดนะคะ อีกห้าหลักถัดไปนะคะ จะถัก F ค่ะ F พอหนึ่งคอหรือ Double Crochet ห้าครั้งนะคะ F หลักที่ห้านะคะ หลักถัดไปนะคะ ถัก T ค่ะ จบหลักสุดท้ายที่ถัก X นะคะ ถัก X ค่ะ Single Crochet นะคะ ต่อไปปิดงานค่ะ จะมีโซ่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ คล้องลงไปที่ ที่โซ่หนึ่งตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงผ่านค่ะ ปิดงานนะคะ ถักโซ่หนึ่ง ตัดไหมค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ในการถักใบไม้เล็กๆแบบนี้ แล้วเราก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ เก็บงานเรียบให้เรียบร้อยนะคะ จะได้งานลักษณะแบบนี้เลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ